คอนเซปต์ร้านเราจะเป็นบ้านโพรงกระต่ายกลางป่าคอนกรีตเป็นคล้ายๆหลุมหลบภัยของใจกลางเมืองที่วุ่นวายควรจะมีสถานที่ให้สัตว์เข้ามาได้เยอะกว่านี้เราก็เลยอยากเปิดเป็น pet friendly เคยมีคนเอางูกับตุ๊กแกมายิ่งต้องใส่ใจเรื่องความสะอาดมากๆพอลูกค้าลุกขึ้นจากโต๊ะก็ทำความสะอาดเลยค่ะ
Kitchen ไร รายการที่จะพาทุกคนไปบุกหลังครัว ร่วมเฟ้นหาร้านดาวเด่นที่ได้รับการการันตีทั้งเรื่องความสะอาด จากสุดยอดแบรนด์ผู้นำตลาดผลิตภัณฑ์ล้างมือจากญี่ปุ่น Kirei Kirei และเรื่องความอร่อยจากเพจรีวิวอาหารแนวหน้าของเมืองไทย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
สวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมค่ะ เป็นหุ้นส่วนร้าน Qottontale Cafe ค่ะ เกิดจากกลุ่มคนที่ชอบไปเที่ยวคาเฟ่ ไปกินไปชิมกาแฟ ชอบถ่ายรูป ไปมาหมดค่ะ แล้วก็อยากเปิดคาเฟ่ แล้วก็เคยทำแบรนด์เสื้อผ้ามาก่อน ก็เลยต่อยอดเอาแบรนด์ Qottontale เนี่ยมาทำเป็นชื่อร้านคาเฟ่ไปเลย เอาคอนเซปต์กระต่ายเนี่ยแหละค่ะ Qottontale จริงๆมันแปลว่าหางกระต่าย แต่ว่าสะกดไม่เหมือนกัน ก็เอามาแผงคำเป็น Cotton ที่สะกดด้วยตัว Q แล้วก็ Tale ที่แปลว่าเรื่องเล่า T A L E อะค่ะ ก็ใช้ iconic ตัว Q อะที่มันกลมๆเหมือนหางกระต่าย แล้วก็มีหางด้วยเอามาต่อค่ะ แล้วก็ออกแบบ iconic น้องกระต่ายขึ้นมาใช้ค่ะ จะเป็นบ้านโพรงกระต่ายกลางป่าคอนกรีตค่ะ ก็เป็นคล้ายๆหลุมหลบภัยของใจกลางเมืองที่วุ่นวาย อยากให้แบบมาพักผ่อนทานกาแฟกินขนมกันที่นี่ค่ะ ก็จะดู homey homey มาเที่ยวบ้านเพื่อน <laughs> ถ่ายรูปเล่นกันได้ค่ะ ดีไซน์ของเราอะค่ะ ตรงโถงในคาเฟ่จะมีแบบรูกระต่าย rabbit hole เหมือนเป็นกิมมิคแบบว่าเออมองขึ้นไปแล้วก็โผล่ไปที่ดาดฟ้าข้างบนอะไรแบบนี้ค่ะ คอนเซปต์ที่เอามาปรับใช้อะเป็นเหมือนแบบคอนเซปต์ของดีไซน์ตัวบ้านเลย ก็โชว์ความเป็นสัจจะวัสดุอย่างแบบอาหารร้านเราอะค่ะ เวลาตกแต่งก็จะเห็นเนื้อของวัตถุดิบจริงๆ จะไม่มีอะไรที่กินไม่ได้มาแต่งนะคะ จะไม่ค่อยใช้ดอกไม้สีๆมาแต่งเท่าไหร่ค่ะ เป็นกาแฟเครื่องดื่ม อาหารขนม signature ถ้าเป็นกาแฟจะเป็น Sunrise ค่ะ เป็นกาแฟส้ม เป็นน้ำส้มคั้นสดหลากหลายชนิดค่ะ หลากหลายสายพันธุ์ เช่น ส้มไต้หวัน ส้มวาเลนเซีย ส้มเขียวหวาน แล้วก็มาคั้นรวมกัน แล้วก็ top ด้วยกาแฟบราซิลค่ะ กินแล้วมันจะตัดกันสดชื่นค่ะ แนะนำเป็น Champagne Problems ค่ะ จะเป็นไซรัปส้มโอสยาม แล้วก็เรา mix ไซรัปแล้วก็น้ำผลไม้เพิ่ม รสชาติมันจะ complex อะค่ะ แต่ของเราจะมีความแบบ เอ๊ะ กินจิบแรกได้รสนี้ กินจิบสองได้อีกรสหนึ่งค่ะ สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ ซอสตรงนี้เราเคี่ยวเองทำเองหมดเลย ร่วมพัฒนาสูตรกับนักเรียนเชฟจากดุสิตค่ะ ความพิเศษของมันก็คือว่าจะหอมกว่า แล้วก็เข้มข้นกว่า เพราะเราใช้เวลาเคี่ยวนาน เราเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีค่ะ ไส้กรอกชีสเราเลือกตัวดีหมดเลยค่ะ จริงๆหุ้นส่วนอะเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าควรจะมีสถานที่ที่ให้สัตว์เข้ามาได้เยอะกว่านี้ ซึ่งตอนนี้ในในตลาดยังไม่มีเท่าไหร่ เราก็เลยอยากเปิดเป็น Pet Friendly เรื่องบริการค่ะ เราใส่ใจลูกค้า ช่วยแนะนำเมนู ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่อยากให้ลูกค้ากลับไปแล้วไม่ประทับใจค่ะ อย่างที่บอกว่าร้านเราเนี่ยเป็น Pet Friendly ยิ่งต้องใส่ใจเรื่องความสะอาดมากๆ พอลูกค้าลุกขึ้นจากโต๊ะก็ทำความสะอาดเลยค่ะ แล้วก็เราซีเรียสเรื่องกลิ่นด้วย มีเทียนหอม แล้วก็สเปรย์ดับกลิ่นหรือว่าน้ำหอมวางไว้ทุกจุดของร้านเลยค่ะ อย่างที่ในห้องน้ำร้านเราก็จะมีตัวโฟม Kirei Kirei ให้ลูกค้าใช้ค่ะ เพราะว่าลดการสะสมของแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมสดชื่นล้างออกง่าย บางทีลูกค้าเล่นกับสัตว์เลี้ยงก็เข้าไปล้างมือ ไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดเลยค่ะ ร้านเรารับรองเรื่องความสะอาดอยู่แล้ว แล้วนอกจากนี้ค่ะก็จะมีโฟมวางไว้ทุกจุดในห้องครัว หลังบาร์ให้พนักงานได้ล้างมือด้วย ส่วนหน้าร้านก็มีตัวเจลแอลกอฮอล์ค่ะ วางไว้ให้ลูกค้าใช้ได้เลย เจลตัวนี้ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ มั่นใจได้เลยว่าร้านเราสะอาดแล้วก็ใส่ใจเรื่องนี้มากๆ แล้วก็ร้านเราอะค่ะเป็นหนึ่งในร้านที่ได้รับการการันตีมาตรฐานความสะอาดจาก Kirei Kirei ด้วย เครื่องหมายนี้จะได้รับเฉพาะร้านที่ใส่ใจเรื่องความอร่อยแล้วก็สะอาดเท่านั้นค่ะ ควรจะ concern เรื่องความสะอาดสุขอนามัยด้วย ร้านต้องดูสะอาดมีกลิ่นหอม ใช่เขารีวิวหลายเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องกาแฟอร่อยหรือขนมอร่อยอะต้องเป็นบรรยากาศร้านที่ดีด้วยค่ะ เช่นแบบมี product มาขายอื่นๆที่นอกจากกาแฟขนมอาหารก็จะมีเสื้อผ้าหมวกกระเป๋ากำลังทำขึ้นมา หรือว่าพื้นที่ที่ร้านมีอะค่ะก็แบ่งเป็นสตูดิโอหรือว่าให้เช่าเป็นออฟฟิศก็ได้ แล้วก็ที่ร้านนะคะจะพยายามเปลี่ยนธีมให้เข้ากับสถานการณ์ตลอดเวลา เช่นเดือนหกเป็น Pride Month ทำร้านใหม่ หรือช่วงปลายปีคริสต์มาสก็จะแต่งร้านใหม่ อยากให้ร้านดูเปลี่ยนไป คนจะได้กลับมาถ่ายรูปมาทานอาหารชิมกาแฟ ก็คือร้านสวยแล้วคุณภาพอาหารขนมก็คือต้องคงไว้ค่ะ อยากให้ลูกค้าแวะมามาเที่ยวมาหากันได้ตลอดร้านก็พยายามปรับปรุง ฝากร้าน Qottontale Cafe ด้วยนะคะ อยู่ใจกลางซอยร่วมฤดีเลยค่ะ ถ้ามาจาก เอ่อ บี ที เอส เพลินจิตนะคะ ลงทางออกสี่ร้านจะอยู่ฝั่งขวามือเดินเข้ามาหรือว่านั่งวินมอเตอร์ไซค์มาก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ร้านเราก็ยังมีบริการให้เช่าสตูดิโอถ่ายรูป ใครที่กำลังมองหาออฟฟิศสามารถติดต่อเช่าได้นะคะ ร้านเปิด เก้าโมงปิด หกโมงเย็นค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังดูว่าจะเปิดเช้าขึ้น แล้วก็จะปิดดึกๆเลยทำเป็นร้านนั่งชิลตอนกลางคืนด้วยค่ะ ยังไงฝากร้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ